Premium Beat dot com.
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะฮะต๊อปแต๊ปครับผมจากบริษัทต้องเจริญยนต์ จำกัดรถมือสองจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะวันนี้ผมมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยนะฮะรุ่นพิเศษรุ่นหายากนะครับและเลิกผลิตแล้วนะฮะณตอนนี้นะครับสำหรับรถใหม่ป้ายแดงนะฮะผมวันนี้เรามาอยู่กับตัว Honda Jazz นะฮะ หนึ่งจุดห้า เอส วี นะฮะรถโฉมปี สองพันสิบห้า นะครับรถ Honda Jazz Gk นั่นเองนะครับผมวันนี้จัดมาให้แล้วนะฮะสีขาวด้วยสวยหล่อขนาดนี้นะฮะบอกได้เลยว่ามีน้อยและหายากและรถเป็นที่ต้องการในตลาดนะครับตอนนี้เลยนะฮะอันดับแรกเลยเดี๋ยวผมพามาดูของรถคันนี้กันก่อนเลยนะฮะอันดับแรกเลยตัวนี้สีนะฮะคันนี้จะได้เป็นสีขาวเดิมนะฮะสีขาวเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะฮะกระจังนงกระจังหน้านะครับนี่ชุดลงชุดแต่งนะฮะนี่ครอบไฟหน้ามาให้สัญลักษณ์ อาร์ เอส นะฮะใส่มาตกแต่งมาให้ดูสวยงามนะครับผมของเดิมโรงงานถักทั้งหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกชุดสีต่างๆกระจงกระจกนะฮะคันนี้นะครับในส่วนของล้อนะฮะตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานด้วยนะฮะ แม็กเดิมโรงงานนะครับผมขอบ สิบหก นะฮะคันนี้นะครับกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าและมีไฟเลี้ยวมาให้ตรงนี้เลยนะครับผม อ่าตัวนี้เป็นตัว เอส วี นะฮะตัวท็อปเลยกุญแจเป็น keyless แบบนี้นะฮะเป็นกุญแจแบบนี้นะครับนี่มีใส่ครอบกันรอยมาให้แล้วนะฮะ มาดูด้านหลังดีกว่านะครับนี่ใส่ครีบฉลามมาให้นะสวยๆเลยแล้วก็มีสปอยเลอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะฮะด้านหลังตรงนี้มีสเกิร์ตหลังมาให้นะฮะเรียบร้อยเลย มีสเกิร์ตหลังมาให้นะครับสัญลักษณ์โลโก้ต่างๆ อาร์ เอส ไอ วี Tech ฮะตัวนี้แต่งมานะครับตัวนี้เป็นตัวแต่งนะฮะ อาร์ เอส นะครับผม มาดูด้านหลังกันดีกว่านะฮะ ด้านหลังสวยเลยตัวนี้หุ้มเบาะมาให้แล้วนะครับนี่หุ้มเบาะมาให้แล้วจากเจ้าของเดิมนะฮะหุ้มเบาะมาให้แล้วนะครับหลังสวยเดิมนะฮะหัวนงหัวน็อตไม่มีรอยแกะขันเลยนะครับรอยเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบเลยนะครับคันนี้นะฮะมีถาดหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม เรามาดูชุดเครื่องมือนะฮะนี่ เครื่องมือไม่เคยแกะใช้งานเลยนะฮะยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับตัวนี้มียางอะไหล่มาให้นะฮะยางอะไหล่ของเดิมนะครับผม คันนี้สวยคุ้มสุดๆน่าจับจองน่าโดนนะฮะคันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในออปชั่นกันดีกว่านะครับคันนี้มีอะไรบ้างนะฮะ อ่าอันดับแรกเลยภายในเป็นสีดำนะฮะภายในสีดำนะฮะหุ้มเบาะหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นแบบ Paddle Shift นะฮะแล้วก็เป็นกลุ่ม Push Start ด้วยนะครับ ตัวนี้นี่มีเกียร์ Paddle Shift มาให้นะฮะในส่วนของพวงมาลัยเป็นแบบ สาม ก้านนะฮะระบบ Multi Function มีให้ครบเลยนะครับ Cruise Control มีให้นะฮะเลขไมล์ตัวนี้อยู่ที่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับ ไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น โลนะฮะไมล์แท้เดิมจากเจ้าของเดิมเลยนะครับผม ในส่วนของออปชันนะฮะเครื่องเสียงตรงนี้นะฮะเป็นจอแบบทัชสกรีนนะครับจอแบบทัชสกรีนนะฮะแอร์แบบดิจิแอร์แบบดิจิตอลนะฮะแล้วก็เป็นแบบออโต้ได้ด้วยนะครับสำหรับในส่วนของแอร์นะฮะ มาพร้อมกับ กล้องมองหลังอ่านี่เห็นไหมกล้องมองหลังสามารถปรับได้ทั้งหมด สาม รูปแบบนะฮะนี่หนึ่ง สอง สามนะฮะนี่ปรับมุมมองได้ทั้งหมด สาม รูปแบบนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ที่ไปพร้อมกับพวงมาลัย นี่เห็นไหมบอกได้เลยว่าตัวนี้คุ้มสุดๆนะฮะรุ่นนี้หายากแล้วนะครับผม ใครสนใจคันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังนะฮะไม่ผิดหวังในส่วนของฝ้าเพดานของรถนะฮะยังสวยสะอาดอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะฮะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับนี่มีม่านบังแดดให้ด้วยนะฮะคันนี้มาพร้อมกระจกนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะภายในของเครื่องยนต์นะครับ อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะฮะเจ้าตัว Honda Jazz คันนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์ อ่า i-VTEC นะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับผมเครื่องยนต์สี่สูบเรียงนะฮะคันนี้นะครับเครื่องยนต์สวยนะฮะคันนี้เครื่องยนต์สวยเดิมสดๆเลยนะฮะไม่มีรอยแกะซ่อมนะฮะเครื่องยนต์นะฮะในส่วนของฝากระโปรงเช่นกันนะฮะฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบเลยนะฮะหัวน็อตไม่เคยมีรอยแกะซ่อมทำสีนะฮะในส่วนของฝากระโปรงนะครับตะเข็บด้านข้างนะฮะของเดิมจากโรงงานเลยนะฮะรถคันนี้ไม่เคยซ่อมทำสีนะฮะเอาคอเป็นประกันได้เลยนะฮะคันนี้สวยสดแน่นอนฮะคันนี้ Honda Jazz Gk นะครับรถโฉมปี สองพันสิบห้า แต่คันนี้จด สิบหก นะฮะคันนี้ ต้องแจ้งไว้ก่อนนะฮะปี สองพันสิบห้า จด สองพันสิบหก นะครับ Gk คันนี้นะฮะปี สองพันสิบห้า นะครับผมสงวนราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับบอกได้เลยว่ารถคันนี้คุ้มแน่นอนนะฮะกับราคานะฮะแล้วก็ความหายากของเจ้ารุ่นนี้นะฮะไม่มีผลิตแล้วนะฮะบอกไว้ก่อนนะครับแล้วก็หายากด้วยนะฮะแถมได้เป็นสีขาวเดิมด้วยนะฮะคันนี้รถเจ้าของเดียวนะฮะออกห้างป้ายแดงเลยนะครับการันตีเลยนะฮะคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจเจ้าตัวนี้นะฮะก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook นะฮะรถมือสองต้องเจริญยนต์นะฮะหรือว่าช่องทางแฟนเพจ <coughs> หรือว่าช่องทางเบอร์โทรนะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ แล้วก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ตามเบอร์โทรนี้เลยนะฮะ แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับ บริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ สำหรับใครที่สนใจนะฮะ เรามีบริการนะครับทำสัญญาให้ลูกค้าถึงหน้าบ้าน พร้อมส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันด้วยรถสไลด์ออนของเราเองนะฮะ ลูกค้าโทรมาแค่นั้นเองนะครับ รออยู่ที่บ้านนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรรอรับรถได้เลยนะครับ ตอนนี้มั่นใจได้เลยนะฮะ อ่ะสำหรับวันนี้นะฮะจับคลิปนี้และเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ เป็นอีกคันหนึ่งที่อยากแนะนำให้ลูกค้าเอาไว้ใช้งานนะครับผม ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะวันนี้นะครับผม คลิปหน้าจะเป็นรุ่นอะไรคอยติดตามชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ